บรรยากาศคึกคืนครับ นี่แหละครับบรรยากาศคึกคืนครับลูกสาว ครับพี่น้อง แจกลายเส้นไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง
เอาไปใช้ไหมอ่ะ การติด
แม่ส่งให้น้ำในเด้อ เอาส่งแล้วเดี๋ยวส่งให้น้ำ แม่มีไรเพิ่นจ้า ไม่เป็นบ่ แม่กล้องแม่มันสวยอยู่เนี่ย ไหนอยู่ไหน
ซื้อรายวันนะครับ123นะครับ เอาวันนี้ที่เต้บอกรวมย้อนวันวาน ขึ้นเวทีที่สนามกทมที่ราชดำเนินเป็นครั้งแรกครับ
เดินเข้าไปเลยไม่เรียกไม่ได้
โอเคครับ บานเลย
สวัสดีครับ
ทุกวัน
อะไรนะ
โอเคป่ะ นะได้โอเคป่ะถ่ายรูปดูดิ ไปไป ไปโอเคไหมทุก มิติ ได้ครบด้วย ได้ครบด้วย
หนามเละเทะเลยทำไมไม่เอาน้ำมันโรยวะ
เรียกว่าเป็นหยังพ่อว่างมือนึงเข้ากระลิน
บอกว่า เก็บอารมณ์
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง จะโดย จะโดยคืออย่างจ้ะ แม่บีระวังผม
เมื่อกี้มันจะกินแล้ว
จะโดย
มันไก่ผมอะไรเนี่ย
จะโดยจะโดย
ช่วงเช้ากับอีไลกุ้มเปิดให้พี่น้องเบิ้งครับทางช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจนะครับของที่พี่น้องที่ซื้อกลุ่มปิดนี่แหละ เข้าไปได้เลยครับ เพื่อไม่เป็นการอ่างก็คือขั้นว่างตอนนี้กัน ส่งสลิปไปตอนนี้เลยครับ เดี๋ยวเอ็ดมินกับอีไลทยอยส่งให้ น้องน่ารักที่จะพร้อมเพลงครับเสมอต้นเสมอไปอยู่ที่แหละครับก็เห็นพี่น้องได้ยิ้มมาช่วยตลอด
ถ่ายเลยค่ะ ใช่ไหมถ่ายอันนี้ใช่ไหมคะ
ครับผู้หญิงก่อน สวัสดีครับ กล้องนี้นะ
นั่นหันหน้ามา
ผิวเต็มเหลือเต็ม เห็นตัวจริงแล้วน่ารัก
ชาโด
มีมือเลขออกยัง เบื่อ เอาที่ละ เอาที่ละ
อุ๋งอิงบอกว่าทัวร์งานเนี่ยนะ อุ๋งอิงบอกว่าถั่วงาถั่วงานี่เป็นหวยได้เลยเหรอ
เอา คิดพอคิดว่าคนยี่ไปลีเบิ่งคักอยู่ คนยี่ไปลีเบิ่งคักว่าอีกบ่ยัง เออ เอา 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 มันไผมันมันครับแนวนี้คนทุกคนเลย เป็นรางวัลที่หนึ่งแล้ว
มันแมนบลัดแต่ละคนซื้อบ่คือกัน
รางวัลที่หนึ่งก็จะจ้างสาวน้อย อย่าลืมหมอหนังคล้ายอ้อนะครับ
เออ
ครับ KA 3ก็เป็น36เอาแล้วมีปริศนาแล้วบัด KA 36บอกเอาไปว่า KA 3ไม่ใช่โมเมนต์บอก เอาเหรอ เอาเรียกว่ามือนี่รถนะ
ให้
ยัง
FC ได้ดูนะครับ
แต่นะครับได้รางวัลเป็นปีที่สองที่ต่อกัน เอา 36 ไปแล้วหน่อยก็หน่อย
พิเศษด้วยนะครับเป็นวันพิเศษวันแรงงานนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่หยุดงานในวันแรงงานด้วยนะครับที่ไม่ได้ไปทำงานนะครับ วันนี้ถ้าใครอยู่ใกล้อยู่เจ้าสิงห์ไทยนะครับทางปตทมา สาวน้อยนะครับมามา สนุกน้ำกันครับ
ผมสิสอบถามใครได้เนาะ
อันนี้ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้เสื้อนะครับ
เสื้อบอกครับเสื้อน่าจะหมดหรือเปล่าครับ
เหลือบ่น้อเลยเนี่ย
สวยยิ้มหน่อยโอ้โห
เสื้อน่าจะหมดนะ น่าจะหมดครับ
นี่ถามกลุ่มถามคนกลุ่มนี้ได้เลยครับถามได้หมดน่ะ
นี่ถามคนนี้เลย อ๋อวันนี้พี่สิงโตไม่ได้หยุดครับโอ้พี่โตเฮ็ดของแรงเลยบอกครับสิงโตครับ
โอ้ย
ครับพี่หมอนอิงก็อยู่นี่แหละครับนี่ครับพี่หมอนอิงครับ ความน่ารัก
อืม เอา หาบ่ว่างานเนี่ย <laughs> โอ้หมึกว่าเนอะสามตัวเลยเนาะ
ฝากช่วยดันด้วยนะครับ ช่วยดันด้วยนะครับ
ครับโอ้เก่าหนึ่งหา
โอ้ยเสียดายขนาดเนอะ
นี่แหละมันยิ้มมาแบบลอยๆ
ช่วยดันด้วยนะครับ
ครับลอยๆโอ
อย่างสั้นแหละ
ดูลูกสาวกินข้าวไปด้วยแซ่บแมนปะครับโอ้แซ่บ
้ย ขนาดพีเอยังบอกจดไว้เลย
แซ่บแน่นอน วันนี้อาจจะหลายช่องหน่อยนะครับ
หน้าไลฟ์สดข้างหลัง ไม่มีด้วย
วันนี้ไหลเยอะนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวัน
เออ ชัดไหมครับ
เป็นวันแรงงานวันหยุด คนน่าจะเยอะด้วยครับวันนี้ครับ
<laughs> เนี่ยครับ
วันนี้ปั๊มก็เริ่มจะแตกแล้ว
คือคลื่นนะครับคือคลื่น
ทุกคืนแน่นอนนะครับ
อย่าลืมขอบคุณครับพี่น้องมาบ่ได้ให้กำลังใจกันทางกลุ่มปิดนะครับเรามาย้อนวันวานครับที่แรก
อ๋อได้ครับได้ครับพี่เสียดาครับนี่ครับ
มาขึ้น แรกก็อยู่ตรงนี้แหละพี่น้องครับ
นี่ครับเสียนนท์อยู่นี่ครับ
แสงตะเวนจ้าขึ้นพี่น้องแสงตึม เลยมือเสียง
นี่ครับพี่นนท์อยู่นี่ครับ
สาดเสียงพุ่งดีไร
เสียนนท์ครับ FC J1 เสียดาพาลุยฝากสวัสดีทุกเสียนนท์ด้วยนะครับทุกท่านที่ไม่ได้มานะครับผมนี่ครับฝากสวัสดีนะครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีสดาครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกลุ่มปิดเด้อเขากลุ่มปิดนะครับ
แมนครับ ถ้าไม่มาได้มาก็ดูกลุ่มปิดนะครับฝากบอก เป็นสื่อกลางแทนทีม J1 J2 นะครับแล้วก็
นี่แหละครับลูกสาวน่ารักบ่ครับพี่น้อง
เสียดาพาลุยนะครับพี่ดานะครับไม่เห็นพี่ดานานแล้วนะเมื่อไหร่จะได้เจอกันเนาะพี่ดา